คุณพ่อเนี่ยเขาตั้งใจมากกับการที่จะทำน้ำจิ้มข้าวแล้วก็ไก่ให้ว่ามันเป็นรสชาติที่แบบพอดี balance กันครับ สวัสดีครับเปียนะครับจากร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำนะครับผมร้านเปิดมาตั้งแต่ปี 2503 นะครับผมปัจจุบันก็ 60 กว่าปีแล้ว ร้านก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยคุณปู่นะครับที่เป็นชาวไหหลำแล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับผมเราก็ค้าขายข้าวมันไก่สืบมาถึงรุ่นคุณพ่อ สูตรเนี้ยก็เป็นสูตรที่คุณพ่อกับคุณปู่ช่วยกันสร้างขึ้นมา หน้าที่ก็คือว่าเราก็รักษาพยายามคีปคุณภาพที่เขาตั้งไว้ สำหรับร้านของเรานะครับ นอกเหนือจากข้าวมันไก่เนี่ยก็ยังมีเมนูใหม่ๆนะครับผมอาหารทานเล่นเป็นเต้าหู้ผัดพริกเกลือผัดผักต่างๆนะครับผมมีซุปมีของหวานเครื่องดื่มก็เรียกได้ว่ามาทานแล้วก็คืออิ่มท้องครบทุกหมวดหมู่แน่นอน ลูกค้าที่ยังไม่เคยมาใช้บริการนะครับ ก็เรียนเชิญมาแวะพักท้องทานอาหารที่ร้านของเราได้ทั้ง 9 สาขา สามารถติดตามร้านได้ทางช่องทาง Facebook Instagram แล้วก็ Line แอดนะครับ ทางร้านมีทั้งบริการเป็น Delivery Take Home แล้วก็ Catering ก็ขอบคุณมากครับ